วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศร้านนะครับที่ผมเล่นดนตรีในวันอาทิตย์นะครับผมก็จะชื่อร้าน How to Play นะครับผมร้านนี้ผมจะเล่นอยู่สองวันนะครับในวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมบรรยากาศร้านดีนะครับมีทั้งโซนข้างนอกนะครับแล้วก็โซนด้านในนะครับผม ลูกค้าค่อนข้างจะนะครับเยอะนะครับผมแต่ นะครับอันนี้เป็นรอบแรกนะครับยังไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเพลงนะครับที่ผมจะเปิด เอ็ม ดี เล่นในวันนี้นะครับผมก็เตรียมเซตไว้ก่อนนะครับผม และนี่คือวงที่ผมเล่นในวันนี้นะครับผมสมาชิกวันนี้ก็จะมีอยู่ห้าคนนะครับมือเบสนะครับนักร้องกีตาร์โปร่งนะครับกีตาร์ไฟฟ้านะครับมือกลองแล้วก็มือทรัมเป็ตนะครับผม อันนี้มือเบสนะครับพี่เปียสุดหล่อของเรานะครับผมนักร้องก็น้องเยลนะครับผมเสียงหวานนะครับอันนี้ผมเองครับผมมือกลองนะครับผม <laughs> ก็แวะมา แจมกันได้นะครับเพื่อนๆบรรยากาศร้านดีๆนะครับผมฟังเพลงเพราะๆกับวงพวกผมนะครับผมฝากติดตามวงด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม